ข่าวคราวที่น่าตกใจนะคะของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยสำนักงานของเขาก็ได้ออกมาประกาศบอกว่าไบเดนเนี่ยได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะคะว่าป่วยด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นชนิดรุนแรงนะคะแล้วก็มะเร็งเนี่ยได้ลามไปที่กระดูกโดยตอนนี้เนี่ยอดีตประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกับครอบครัวของเขานะคะในเรื่องของการเลือกวิธีการรักษาค่ะ โดยสำนักงานของไบเดนเนี่ยระบุนะคะว่าอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเข้าพบแพทย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่มีอาการผิดปกติที่ระบบปัสสาวะแล้วตอนนี้เนี่ยไบเดนและครอบครัวของเขาเนี่ยก็กำลังพิจารณาทางเลือกในการรักษาหลังทราบผลการวินิจฉัยนะคะว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรง ออฟฟิศของไบเดนเนี่ยบอกว่าในขณะที่มะเร็งที่พบเนี่ย เป็นมะเร็งชนิดรุนแรงแต่แต่ก็ดูเหมือนว่ามะเร็งชนิดนี้เนี่ยจะไวต่อฮอร์โมนซึ่งนี่จะทำให้สามารถนะคะจัดการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพได้ ทั้งนี้เนี่ยนะคะการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยปกติแพทย์เขาก็จะใช้นะคะมาตรวัดถึงความรุนแรงของมะเร็งนะคะโดยใช้คะแนนเกรียสันนะคะเรียกว่าคะแนนเกรียสันแบ่งความรุนแรงของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะโดยคะแนนเริ่มจากหนึ่งถึงสิบนะคะจากรุนแรงน้อยสุดไปสู่การรุนแรงมากสุดซึ่งออฟฟิศของไบเดนเนี่ยบอกว่า ระดับของไบเดนเนี่ยอยู่ที่ระดับเก้านะคะซึ่งแถลงการอาการป่วยนี้ของไบเดนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีขึ้นราวๆหนึ่งปีแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นะคะเมื่อปีที่แล้วสักช่วง มิถุนายนนะคะกรกฎาคมช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อสำคัญของการชิงชัยประธานาธิบดีสหรัฐนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีการดีเบตแล้วสุดท้ายเนี่ยไบเดนเนี่ยก็คือแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าต้องการที่จะ ลงเลือกตั้งอีกสมัยนะคะเป็นประธานาธิบดีสมัยสองแล้วก็ได้รับการรับรองจากเดโมแครตแล้วแหละเป็นแคนดิเดตนะคะเข้าสู่การดีเบตเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าการดีเบตรอบแรกนะคะกับทรัมป์เนี่ยถ้ายังจำกันได้ก็คือไบเดนเนี่ยก็คือทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงกันมาด้วยนะคะเรื่องของสุขภาพของเขาเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่การที่แรงกดดันมันเยอะนะคะจนไบเดนเนี่ยสุดท้ายต้องตัดสินใจว่าโอเคถอนตัวแล้วก็เปิดทางให้พรรคเดโมแครตเนี่ยได้เลือกแคนดิเดตคนใหม่นะคะซึ่งก็คือกัมมาลาแฮร์ริสนะคะเป็นรองประธานาธิบดีในตอนนั้นซึ่งข่าวของการประกาศนะคะเรื่องของการวินิจฉัยว่าไบเดนเนี่ยป่วยด้วยมะเร็งเนี่ยก็มีขึ้นนะคะราวๆหนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์ที่เราได้เล่ามานะคะ ซึ่งหลังออฟฟิศของไบเดนออกมาประกาศเรื่องการป่วยของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผู้นำคนปัจจุบันซึ่งก็ต้องบอกว่าในสนามการเมืองเนี่ยก็เป็นคู่แข่งนะคะแล้วก็มีวาทะนะคะมีการสงครามน้ำลายใดๆต่อกันเนี่ยมายาวนานกับไบเดนนะคะทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะคะให้กำลังใจไบเดนเนี่ยผ่าน Truth Social นะคะโซเชียลมีเดียของเขาด้วยโดยบอกว่าเขาแล้วก็เมลาเนียทรัมป์เนี่ยรู้สึกเสียใจที่ได้ยินเรื่องผลการวินิจฉัยอาการของไบเดนแล้วก็บอกว่าขอส่งกำลังใจให้กับจิลไบเดนนะคะภรรยาของไบเดนแล้วก็ครอบครัวแล้วก็หวังว่าโจนะคะเขาเรียกชื่อของประธานาธิบดีไบเดนว่าโจแล้วก็หวังว่าโจเนี่ยจะหายป่วยอย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจจากทรัมป์นะคะแล้วก็ส่วนกัมมาลาแฮร์ริสนะคะซึ่งเป็น รองประธานาธิบดีในสมัยของไบเดนเนี่ยก็โพสต์ภาพผ่าน X เหมือนกันนะคะภาพภาพคู่กับไบเดนพร้อมข้อความนะคะบอกว่าขอส่งกำลังใจให้ไบเดนและครอบครัวโดยเธอบอกว่าโจเนี่ยเป็นนักสู้เธอรู้ว่าเขาจะเผชิญเรื่องท้าทายนี้ด้วยความแข็งแกร่งยืดหยุ่นแล้วก็มองโลกด้วยความหวังแบบเดิมที่เป็นสิ่งที่เขาใช้นิยามชีวิตแล้วก็ความเป็นผู้นำของตัวเองมาเสมอนะคะแล้วเธอก็หวังว่าเขาจะหายป่วยอย่างรวดเร็วด้วย ส่วนอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งในสมัยที่โอบามาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐเนี่ยโจไบเดนดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะคะโอบามาเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X นะคะส่งกำลังใจให้ครอบครัวไบเดนเช่นกันนะคะบอกว่ามั่นใจว่าไบเดนเนี่ยจะสู้กับความท้าทายนี้ด้วยความแน่วแน่แล้วก็สง่างามอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเช่นเดิมแล้วก็หวังว่าเขาจะหายป่วยโดยเร็ว ปีนี้เนี่ยโจไบเดนอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะคะก็ถือเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่อายุมากที่สุดส่วนทรัมป์ผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยอายุ เจ็ดสิบแปด ปี แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของเขาเนี่ยก็คือประเด็นหลักนะคะที่สร้างความกังวลให้กับบรรดา voter ที่สนับสนุนเดโมแครตนะคะในช่วงที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปีที่แล้วจน ในที่สุดเนี่ยมันก็นำไปสู่การถอนตัวนะคะกลางอากาศของไบเดนนะคะหลังจากที่เริ่มมีการดีเบตหาเสียงมีการหาเสียงมีการดีเบตรอบแรกกับทรัมป์ไปแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่ลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีไบเดนลงจากตำแหน่งก็คือเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะคือทรัมป์เริ่มเข้าสู่ รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะกลับสู่ทำเนียบขาวอย่างเป็นทางการหลังสาบานตนรับตำแหน่งมกราปีที่แล้วเนี่ยก็คือไบเดนก็ลงจากตำแหน่งก็ไม่ค่อยที่จะได้เห็นภาพเขาปรากฏตัวต่อสาธารณะนะคะจะมีก็แค่ไม่กี่งานที่อดีตผู้นำสหรัฐเนี่ยออกไปปรากฏตัวเช่น เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยไปปาฐกถาในงานประชุมที่ชิคาโกนะคะเป็นงานที่จัดโดยกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อคนพิการนะคะแล้วก็เดือนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ต้องบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะหลังจากที่ไบเดนลงจากตำแหน่งหลังจากที่ออกจากทำเนียบขาว ในการสัมภาษณ์เนี่ยพูดถึงเรื่องของการถอนตัวออกจากการชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งไบเดนเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์นั้นบอกว่าการตัดสินใจถอนตัวออกจากการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับเขาเนี่ยเป็นเรื่องยากเลย แต่ก็บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยาก ความจริงแล้วเนี่ยไบเดนก็เคยต่อสู้กับมะเร็งมาก่อนนะคะโดยก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาได้ผ่าตัดเอามะเร็งผิวหนังชนิดที่ไม่ใช่เมลาโนมาออกนะคะแล้วก็มีการผ่าตัดชิ้นเนื้อที่มีรอยโรคบนหน้าอกออกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ส่วนโบไบเดนลูกชายคนโตของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งสมองเมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วก็ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโจไบเดนก็ให้การสนับสนุนการวิจัยด้านมะเร็งมาตลอดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาแล้วก็ภรรยาดอกเตอร์จิลเนี่ยได้เปิดโครงการที่ชื่อว่า Cancer Moonshot นะคะมีเป้าหมายในการที่จะระดมความพยายามในทางเรื่องของการวิจัยเนี่ยเพื่อที่จะหาทางลดการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะคะลดการเสียชีวิตของคนให้ได้กว่า สี่ ล้านคนเป้าหมายคือภายในปี สองพันสี่สิบเจ็ด ค่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะล่าสุดของ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะคะโจไบเดน เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสนับสนุนการทำงานของทีมงานของพี่นาทีมงานของเราได้ผ่านทารานะคะถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกระเป๋านะคะเสื้อคอลเลกชันเรามีหลายคอลเลกชันนะคะซึ่งทำมาจากผ้า deadstock ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากแน่นอนคุณภาพใส่สบายนะคะอีกคุณค่าหนึ่งคุณผู้ชมก็คือได้ช่วยกัน ใช้ทรัพยากรที่มันผลิตมาแล้วเนี่ยใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดไม่ให้มันเสียเปล่าไปนะคะเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการลดการรบกวนทรัพยากรของโลกด้วยนะคะ